คุณผู้ชมคะ Thairath ทีวีก็ยังคงติดตามผลกระทบที่เกิดขึ้นจากปัญหาภัยแล้งอย่างต่อเนื่องนะคะไม่ใช่แค่ต่างจังหวัดที่ได้รับผลกระทบตอนนี้ค่ะผลกระทบลามมาถึงที่กรุงเทพมหานครนะคะโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออกค่ะตอนนี้เกษตรกรได้รับผลกระทบเนื่องจากไม่มีน้ำใช้ในการเพาะปลูกส่งผลมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาแห้งติดตามรายละเอียดได้จากคุณมนทิราถุงทรัพย์ค่ะ
ปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่แห้งซึ่งสังเกตได้ชัดจากร่องรอยของระดับน้ำเดิมที่สูงกว่าในพื้นที่ช่วงสะพานพระรามเจ็ดเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นสัญญาณถึงภัยแล้งที่กำลังลุกคืบเข้ามาและขยายวงกว้าง ซึ่งการสำรวจของกรุงเทพมหานครพบว่าขณะนี้พื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมาก ทีมข่าว Thairath ทีวีได้ลงพื้นที่เขตหนองจอกที่ถือว่ามีพื้นที่ทำการเกษตรมากที่สุดในกรุงเทพมหานครประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ไร่ โดยเกษตรกรในพื้นที่หนองจอกจะอาศัยน้ำจากเส้นทางจากแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านคลองรังสิตประยุรศักดิ์ลงสู่คลองแสนแสบซึ่งถือเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงพื้นที่เกษตรกรรมของชาวหนองจอก คลองแสนแสบถือเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญของเกษตรกรชาวหนองจอกซึ่งตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนที่ผ่านมาพบว่าน้ำที่เคยล้นตลิ่งขณะนี้ได้แห้งขอดลงจึงทำให้ปริมาณน้ำไม่เพียงพอให้เกษตรกรนำมาใช้ในการเกษตร โนรีแพรฝึกฝนหนึ่งในเกษตรกรชาวหนองจอกเล่าว่าในรอบสิบปีปีนี้ถือว่าประสบกับปัญหาภัยแล้งหนักที่สุดส่งผลให้ต้องหยุดทำนามานานกว่าหกเดือนเนื่องจากปริมาณน้ำในคลองแสนแสบที่เคยใช้เพื่อการเกษตรไม่เพียงพอทำให้สูญเสียรายได้ไปกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
ผลกระทบของการฤดูแล้งปีนี้นะก็คือต้องเว้นการทำนามาตั้งแต่ ผมตั้งแต่ปีนี้ยังไม่ได้เริ่มทำนาเลยเรื่องข้าวปีปีห้าแปดเนี่ยยังไม่ได้เริ่มทำนาเลยกระทั่งมาถึงทุกวันนี้ถึงว่าเขาจะเสี่ยงยังไงอะไรขอให้ได้มีน้ำเขาก็ต้องทำ ถึงจะเสี่ยงราคาราคาจะดีไม่ดีเอาไปว่ากันในตอนที่เกี่ยว ยังไงก็ต้องหาหาทุนมันเหมือนกับว่าหมุนเวียนน่ะ เอ้าสมมติว่าไปเป็นหนี้เขามา อ้าวพอเราเกี่ยวข้าวนี้ก็ใช้หนี้เขาไปเหลือไม่เหลือก็ค่อยๆว่ากันอีกที
เมื่อไม่สามารถหว่านข้าวได้รายจ่ายค่าเช่าที่นากว่าหกสิบไร่จำนวนเงิน สี่หมื่นแปดพัน บาทยังต้องค้างชำระไว้ขณะนี้โนรีทำได้เพียงไถหน้าดินเพื่อให้พร้อมสำหรับการปลูกข้าวเมื่อน้ำมาถึง
โอ้สถานทนทุกข์อยู่หลายเรื่องเลยเรื่องค่าเช่านะต้องติดค้างค่าเช่าเขาหนี้สินที่ยัง หนี้สินที่ยังค้างค้างกันอยู่ ก็ไอ้เงินที่มีเงินลงทุนลงไปมันก็หายไป มันมันก็หายไป แต่ผมก็ยังดีดีนิดนึงว่ามีหนี้สินที่ยังไม่ต้องเสียดอกเสียดวงอะไร แต่ถามว่ามันมันหมดไปมันก็หมดไป
อย่างไรก็ดีขณะนี้ในเขตหนองจอกยังมีเกษตรกรบางส่วนที่ฝืนชะตากรรมทำนาเพื่อรอวันเก็บเกี่ยวผลผลิต แต่หากสถานการณ์ภัยแล้งยังไม่คลี่คลายเกษตรกรเหล่านี้อาจต้องประสบกับปัญหาขาดทุนและปัญหาหนี้สินเช่นเดียวกับเกษตรกรในจังหวัดอื่นๆ มนทิราถุงทรัพย์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน